Mercedes-Benz GLA 200 นะครับ ติดตัวชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผมเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับ เป็นหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผมตัวนี้นะครับใส่เข้ามาในกระบอก receiver นะครับ มีตัวชุด pin lock นะครับผมแล้วก็ตัวตาเกียวด้านล่างนะครับ สองตัวนี้ทำหน้าที่ไม่ให้กระบอกนะครับ ตัวชุดลากหลุดจากกระบอกนะครับผม เอาไว้ใส่ตัวเรือนะครับ หรือว่า rack จักรยานได้นะครับผม ต่อไปเป็นตัวปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟขนาด 7 pin นะครับ ขนาดตัวนี้นะครับ ใส่ไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟสองป้ายนะครับผม ปลั๊กไฟตรงรุ่นนะครับผม ตัวชุดลากนะครับ เป็นงานตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงนะครับผม แบบนี้นะครับผม ตัวหัวบอลตัวนี้ถ้าไม่ใช้เราสามารถถอดออกได้นะครับ โดยการดึงตัวสลักตัวนี้กับตัวคลายน็อตข้างล่างออกนะครับ เพื่อถอดตัวหัวบอลออกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับผม โอเคครับสำหรับ Mercedes-Benz GLA นะครับ ติดตัวชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ